สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาชวนเตรียมดินเพาะต้นกล้านะคะ หรือที่เขานิยมเรียกกันว่าพีชมอสนะคะ มันก็ไม่ใช่เป็นพีชมอสจริงๆหรอกค่ะ เราก็ทำลักษณะที่มีความใกล้เคียงกันนะคะ เพราะพีชมอสเนี่ยถุงหนึ่งก็มีราคาแพงนะคะ ถ้าเราเอามาใช้เยอะๆก็ค่อนข้างที่จะต้นทุนสูงแล้วก็เปลืองเหมือนกัน ทีนี้เราก็จะมาดัดแปลงใช้เพื่อให้สะดวกแล้วก็ประหยัดค่ะ ช่วงปลูกต้นกล้านะคะ ก็จะอยู่ที่เวลาใช้เวลาได้ไม่นานนะคะ สำหรับต้นกล้าผักทั่วไปนะคะ จริงๆก็จะประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นะคะ เราก็จะเอาไปลง กระถางจริงแล้วนะคะ ส่วนอันนี้เราจะเอาไปเป็นฐานและปรับปรุงใช้ในการปลูกตัว แคคตัสด้วยนะคะ ที่ปลูกจากเมล็ดค่ะ อันนั้นเนี่ยเราจะมีการปรับปรุงสูตรเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยเพื่อให้มีสารอาหารมั่ง เพราะว่าในแคคตัสเนี่ยเราจะใช้ดินอันนั้นปลูกเป็นระยะเวลานานนะคะ มากกว่าหกเดือนค่ะ พีชมอสของเราอันนี้นะคะ ก็จะทำล้อๆกับพีชมอสที่เขาขายกันอันนั้นนะคะ อันนั้นก็จะมีความร่วนซุย แล้วก็อาจจะมีธาตุหรือสารอาหารอยู่ด้วยมากๆกันนะคะ อันนี้เราก็จะเน้นความร่วนซุยค่ะ เพราะจริงๆแล้วเมล็ดพืชเนี่ยนะคะ เขาก็มีการสะสมสารอาหารอยู่ในตัวพอสมควรนะคะ แล้วก็เวลาเราเพาะเราต้องการแค่ให้เขามีความชื้นรากนะคะ สามารถชอนไชได้ดี โดยเฉพาะเวลาที่เราเนี่ยเปลี่ยนจากเอ่อเอาออกจากตัวที่เรากระบะที่เราปลูกเนี่ยมาใส่ในกระถางจริงเนี่ยให้สามารถเอาออกได้ง่ายๆนะคะ ไม่ไปกระทบกับรากหรือลำต้นอะไรเขามากเนี่ย เวลาเราทำดินปลูกเนี่ยดินเพาะต้นกล้าเนี่ย ค่อนข้างที่จะร่วนๆเนี่ยมันจะมีประโยชน์เวลาที่เราย้ายต้นกล้ามากๆเลยค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะเรามีทำคลิปนะคะ เกี่ยวกับทำพีชมอสใช้เองนะคะ ซึ่งจริงๆแบบนั้นเนี่ยก็ทำมาตลอดนะคะ แล้วก็ใช้มาโดยตลอดเหมือนกัน เพิ่งจะมามีปีนี้ค่ะ ที่ลองเพิ่มส่วนผสมอีกหนึ่งอย่างไปก็คือทรายหยาบนะคะ ทรายก่อสร้างนี่เองค่ะ คือจริงๆอ่ะไปลองใส่อยู่ในดินปลูกแคคตัสแล้วรู้สึกว่าแบบมันดีอะนะคะ ดินพอมันอยู่ไปนานๆเนี่ยมันก็ไม่จับตัวกันแน่นจนเกินไปนะคะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะเอามาลองใส่ในส่วนของพีชมอส ซึ่งก็ลองทำดูแล้วก็ใช้ได้นะ เวลาเราเผลอทิ้งไอตัวกระบะที่เราเพาะเนี่ยนานไปอ่ะดินมันก็ไม่จับเป็นก้อนนะคะ งั้นส่วนประกอบที่เราจะใช้หลักๆนะคะ ก็จะมีขุยมะพร้าวที่แช่น้ำแล้วนะคะ แล้วก็เอามาร่อน แล้วก็มีดินก้ามปูเอามาร่อนแล้วเหมือนกันค่ะ แล้วก็จะมีแกลบดิบเผานะคะ ไอ้แกลบเผานะคะ สีดำๆค่ะ อันนั้นไม่ต้องร่อนก็ได้นะคะ เพราะมันค่อนข้างร่วนอยู่แล้ว แล้วก็เพิ่มทรายหยาบลงไปนะคะ อีกส่วนหนึ่ง เติมเพิ่มเติมด้วยปุ๋ยค่ะ จะเป็นปุ๋ยมูลไส้เดือน หรือว่าเป็นปุ๋ยคอกก็ได้ค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังร่อนตัวขุยมะพร้าวนะคะ ขุยมะพร้าวอันนี้เราเคยแช่น้ำแล้วก็ล้างน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอามาร่อนเพื่อที่จะเอาใยหรือว่ากากที่มันเป็นใหญ่ๆนะคะออกนะคะ ตัวกากที่ได้ที่เราแยกออกมาแล้วเนี่ย สุดท้ายเราเอาไปคลุมดินข้างบนตรงต้นไม้ที่เราเพาะก็ได้นะคะ เนื่องจากตอนทำนะคะ ฝนตกหนักมากค่ะ อยู่ๆฝนก็ตกนะคะ ก็เลยเททั้งกระถาง ไอ้เททั้งกระบะนะคะ ลงมาในตะกร้านะคะ เพื่อที่จะร่อน มันก็เลยอาจจะร่อนช้า ร่อน ร่อนนานหน่อยนะคะ จริงๆค่อยๆใส่ลงมาในตะกร้า แล้วเราก็ร่อนออกเนี่ยมันจะเร็วกว่านะคะ เนี่ยค่ะ พอร่อนๆไปลองสังเกตตรงข้าง ข้างใต้ตะกร้านะคะ มันจะเป็นขุยมะพร้าวที่ละเอียดหน่อยค่ะ ข้างบนก็จะเป็นใหญ่ๆนะคะ เราก็จะแยกเอาไว้เก็บเอาไว้ปลูกค่ะ ก็แบบอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปไปคลุมดินก็ได้นะคะ ฝนตกทีเดี๋ยวจะไปตากฝน เนี่ยค่ะ ที่เหลือก็จะประมาณนี้ ใช้สามส่วน ค่ะ ให้ดูแล้วกัน ก็ติดอันนี้คือสาม แล้วก็ อันนี้เป็นทรายหยาบใช้นิดหน่อยค่ะ แกบเผา ดินก้ามปูล้วนนะคะ เอ่อ ดินก้ามปูล้วนนะคะ ร่อนแล้วก็จะแบบว่าเป็นสีแบบนี้นะคะ แล้วอันนี้ก็คือปุ๋ยค่ะ อันนี้มูลไส้เดือน ระหว่างนี้นะคะ ก็จะฉีดอันนี้นะ อันนี้จะเป็น นี่นะคะ มีน้ำหมักสับปะรดเร่งการเติบโตแล้วก็ น้ำส้มควันไม้ ขั้นตอนนี้นะคะเราก็จะฉีดจุลินทรีย์ต่างๆที่เรามีนะคะ จะเป็นน้ำส้มควันไม้ หรือว่าเป็นจุลินเอ่อจะเป็นสังเคราะห์แสง จุลินทรีย์หน่อกล้วย จุลินทรีย์สารตั้งต้นต่างๆที่เรามีเราก็ฉีดลงไปนะคะเอ่อที่ฉีดน้ำส้มควันไม้ลงไปด้วยเนี่ยก็เหมือนกับเป็นการช่วยฆ่าเชื้อที่มีอยู่ในดินด้วยนะคะ เผื่อมีเชื้อโรคหรือว่ามีเพี้ยมีอะไรอย่างเงี้ยอยู่นะคะ แต่จริงๆของพวกนี้ตอนที่เราซื้อมาหรือเราได้มาเนี่ยนอกจากแช่น้ำแล้วนะคะ ของขุยมะพร้าวเนี่ยดินหรือว่าอื่นๆเนี่ยก็เอามาตากแดดนะคะ เอาไว้เนี่ยเป็นอาทิตย์เลยค่ะ ตอนขั้นแรกนะคะ ก็ตากทั้งถุงพลาสติกก่อนนะคะ มันจะได้เกิดการอบภายในดินนะคะ ตากเนี้ยกะตากแดดไปเลยค่ะหนึ่งอาทิตย์ หลังจากนั้นนะคะ เราก็แกะถุงออกมาเทใส่กระบะแล้วก็ตากแดดต่อ ความชื้นมันก็จะลดลงนะคะ มันก็จะแห้งแล้วเราก็ค่อยเอามาร่อนนะคะ มันก็จะง่ายค่ะ อันนี้นะคะเราจะฉีดแค่พอให้มันชื้นๆหน่อยเท่านั้นเองนะคะ และประจวบเหมาะกับฝนตกพอดีนะคะ เดี๋ยวก็คงจะมีละอองฝนเนี่ยเข้ามาอยู่ดีนะคะ ก็จะฉีดให้มันพอชื้นๆหมาดๆนะคะ เพราะว่าเวลาเราเอาไปใช้เนี่ยมันจะได้ไม่ฟุ้งด้วยนะคะ เพราะว่าของส่วนผสมเราทั้งหมดกับทั้งหมดเนี่ยค่อนข้างที่จะร่อนแล้วมันจะเบาบางใช่ไหมคะ มันก็จะปลิวได้ง่าย เพราะฉะนั้นถ้ามันมีความชื้นสักหน่อยนึงอ่ะ มันก็จะหนักเวลาเราตักใส่ตัวภาชนะที่เราเอามาปลูกเนี่ยนะคะ มันก็จะได้ไม่ปลิวแล้วก็ไม่ไม่ฟุ้งอะค่ะ ดินพีชมอสของเราวันนี้นะคะ เราเอามาปรับปรุงดัดแปลงต่อไปนะคะ เพื่อที่จะเอามาเพาะเมล็ดแคคตัสด้วยก็ได้นะคะ เพราะว่ามันมีความร่วนซุยค่อนข้างมากเนาะ เรามาเติมสารอาหารเติมส่วนประกอบอะไรบางอย่างสำหรับปลูกเมล็ดแคคตัสด้วยเนี่ย มันก็เอามาใช้ได้ดีเลยค่ะ เพราะว่าส่วนตัวพอเอามาทำแล้วชอบมากนะคะ เพราะว่าพอเขาโตไปสักนิดหนึ่งเออเยอะแล้วนะคะ ปีหนึ่งผ่านไปเนี่ย หรือ หกเจ็ด เดือนผ่านไปเราเลาะหรือกระบะต้นอ่อนนะคะ มาปลูกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะง่ายค่ะ เพราะว่าดินเนี่ยค่อนข้างที่จะร่วนนะคะ ขณะผ่านมาหลายเดือนแล้วนะคะ คลิปวิดีโอวันนี้นะคะก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ไม่ทำอะไรนะคะ
กำลังเล่นดอกไม้
อืมแยกดอกไม้เหรอคะ?